You want to join with me?
No.
With my chicken feet? <laughs> ถ้ามีคนอิจฉาพี่น้อง พี่น้องต้องภูมิใจนะชนิดเดียวกันได้จะ Lampsane คือกันเนาะ อันนี้คือที่เกิดใหม่ๆ เกิดใหม่ๆ มันจะเป็นใบแบบนี้เนาะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ไอซิพาพี่น้องไปเก็บผักเสี้ยนฝรั่งเนาะจ้ะเนาะผักเสี้ยนอีกชนิดหนึ่งเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวสิเข้าใจผิดว่าเป็นผักเสี้ยนที่เป็นเขาเอิ้นหยังนะ mustard garlic บ่บ่แม่นนะจ๊ะมันชื่อว่า Lampsane เนาะไอเสียมากินกับตำตีนไก่แล้วไอก็เสียมาคั่นพร้อมจ้ะเพราะว่ามีเอื้อยเพิ่นบอกไอว่าอยากให้ไอถ่ายให้เบิ่งชัดๆอีกทีหนึ่งเนาะจ้ะเนาะส่วนผักเอ่อหูแมวกับแครอทป่าไอยังสิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งอยู่เด้อแต่ตอนนี้เพิ่นตัดหญ้ามันยังบ่ขึ้นหั้นนะมื้อนี้ก็เลยพาพี่น้องไปเก็บผักเสี้ยนอยู่ตรงพุ่นจ้ะแจพุ่นเนาะค่ะเนาะก่อนที่สิไปเก็บผักเนาะเดี๋ยวสิมาอัปเดตคาราวานของพวกเราซะก่อนอย่าไปเฮ็ดงานมื้อนี้นะเฮ็ดความสะอาดมื้ออื่นพุ่นละจังได้เปลี่ยนแปลงเพิ่นเบิ่งนี่เพิ่นคัดได้นี่เพิ่นคัดมื้อแรกจ้ะเพิ่นอยากอายเพิ่นนะเพิ่นก็เลยว่าสวัสดีค่ะ What are you doing คะ
Uh, I am uh, dismantling,
<laughs>
removing many things we will never use
อ๋อ
and change it for making the bathroom here.
อ๋อพ่อใหญ่เพิ่นเอาอันนี้ออกไปเนาะจ้ะเนาะเพื่อที่จะเฮ็ดห้องน้ำอยู่พุ่นเนาะเปิดหน้าต่างแล้วพี่น้องจ๋าเดี๋ยวมาเบิ่งฝั่งนี้เนาะเดี๋ยวสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเด้อเฮือนหน่อยของพวกอายที่จะไป <laughs> เอ้ย see you again <laughs>
So it's period for removing, removing everything.
เออ เออ remove that นะป้า not เอ่ออหย่างนะพระนะ not
Yeah.
มังมังมัง
I have already removed the, the monk,
เออ เออ yeah
the curtain.
<laughs> Okay, it's not, oh yeah.
Yes. Yeah.
You want coffee?
No, no, no,
Okay.
no, thank you.
Okay, I make my video, okay?
Sure.
If you want some help, call me, okay?
Okay.
โอเค พี่น้องจ๋าเดี๋ยวไอพาพี่น้องไปเก็บผักเสี้ยนเนาะจ้ะเนาะพามาเบิ่งเฮือนน้อย นี่ คือคาราวานของพวกเรา รถบ้านของพวกเราจะเดินทางไปทางสวีเดน ฟินแลนด์ นอร์เวย์ไปหาเห็ดพี่น้องจ๋าหาเห็ดแบบมีความสุขเด้อปีนี้ ถ้าบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงหรอกวะไปปะ
Mm.
You love me <laughs>
<laughs> Yes.
ไปพี่น้อง หยอกพ่อใหญ่จักหน่อยพอมีแฮงมาหัวใจ ดอกมันสิเป็นสีเหลืองจ้ะ เหลืองคล้ายๆกับผักหูแมว ผักฟันสิงโตเลยรสชาติแซ่บจ้ะพี่น้อง ผักอันนี้รสชาติแซ่บแฮงคล้ายๆกับผักโขมเลยเนาะ เวลาลำอันนี้ใบของมันเนาะ ใบที่ แบบว่าถ้ายังบ่ใหญ่นี่มันสิเป็นแบบนี้จ้ะ ใบก็สิเป็นแบบนี้ เด็ดออกมาเนาะ สิเป็นอย่าง เด็ดออกมาสิเป็นยางแล้วก็เป็นหู นี่คือลำต้นของมันเนาะ เดี๋ยวไอสิให้เบิ่งตั้งแต่กกน้อยๆนะจ๊ะเนาะ อันนี้คือกกใหญ่แล้วเนาะ เอาไปลวกแซ่บจ้ะ คล้ายๆกับผักโขม มันแซ่บอีหลีพี่น้อง เป็นผักที่ไม่ขม อร่อยมากนี่ นี่ค่ะ อืม โอ้ยลมเย็นโว้ยๆ นี่ดอกของเพิ่นนะจ๊ะ เป็นดอกที่ยังไม่บานเนาะพี่น้องจ้ะ ดอกตูมดอกบานสิเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง อันนี้คือกกใหญ่แล้วเนาะ แต่ยังกินได้เด้อจ้ะเด้อ เอาไปดองก็คือผักเสี้ยน เพราะว่ามันเป็นผักเสี้ยนอีกหนึ่งชนิดพี่น้องจ้ะ เวลากกน้อยๆของของมันเป็นแนวนี้เด้อจ้ะ กกน้อยๆของมันลักษณะที่แตกต่างจากผักเสี้ยนที่เขาเก็บกัน ไอใช้เบิ่งใบเด้อ ใบของมันเห็นบ่ มันบ่ได้เป็นแค่ใบเดียว ผักเสี้ยนแต่นั้นมันสิเป็นใบเดียว อันนี้มันเป็นใบตรงนี้แล้วก็จะมีตรงนี้นะจ๊ะเนาะ เป็นขนแบบนี้เด้อจ้ะ เอาไปดองแซ่บ ไอ้เคยดองแล้วทีนึง นี่ขนๆแบบนี้เนาะ ตอนนี้ก็คือ มันก็สิใหญ่ขึ้นมาแล้ว แต่ฝรั่งนี่บ่ว่าผักชนิดใดเพิ่นสินิยมกินตอนมันน้อยๆ แล้วก็เป็นฝนแรก อ้าว เห็บ เห็บมาแล้ว เห็บมาแล้ว เห็บ เห็บ เห็บจ้ะ โอ้ย เห็บมาแล้ว ที่แรกที่ไอ้เห็นเห็บนี่แหละ ปกติแล้วถ้าสมมติ ถ้าสมมุติว่าบ่แม่นป่าที่มีมอสนี่สิบ่มีเห็บเลย นี่จ้ะลักษณะใบ กกใหญ่ๆสิเป็นแบบนี้เนาะ เป็นขนแบบนี้เด้อจ้ะเด้อ ขนขึ้นมาแบบนี้นะ หลังใบ เดี๋ยวสิเบิ่งหลังใบ หลังใบก็สิเป็นขนแบบนี้ ไอสิบอกว่าเป็นผักป่าที่แซ่บ เว้าอีกก่อน อร่อยจริงๆค่ะ คล้ายๆผักโขม เด็ดไปเนาะ อันนี้เป็นแตกยอดที่ไอเด็ดรอบก่อน เด็ดไป มียอดงาม เห็นบ่ อันนี้พี่น้องเห็นบ่มันสิเป็นหูโบโบ เป็นยางจ้ะ ยอดรอบนี้แห่งงาม แห่งเด็ดแห่งงามจ้ะ ผักเสี้ยนฝรั่งอีกหนึ่งชนิดเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวสิว่าว่ามันบอก <laughs> เพิ่นสิเข้าใจผิดเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าถ้าคนเคยเบิ่งอายสิรู้ว่าอายเคยเก็บแล้วผักตัวนี้เนาะ แต่อายคิดว่ามันก็มีทุกประเทศนะ เพราะอายไปเบิ่งอะนะ เพราะมันเป็นวัชพืชที่ขึ้นในเมืองหนาว เต็มอยู่ ปาดเบิ่งยอดตัวนี้จ้ะ โอ้ยเสียงเด็ด แตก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  สิตำใส่ตีนไก่วันนี้ แต่ว่าดองผักบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเลยเด้อจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวไอ้สิแทรกข้าวก่อนแรงๆพุ่นละนี่กกใหญ่ๆยอดงามๆผักเสี้ยนฝรั่งเศส อีกหนึ่งชนิด Lampsane ชื่อมัน Lampsane อันนี้คือตรงที่ไอเก็บรอบก่อนเนาะรอบนี้แห้งงามจ้ะนี่คือกกใหญ่ถ้าปล่อยไว้จักหน่อยแบบนี้ แข็งด้วยจ้ะสิแข็งแข็งดอกสีเหลืองนะจ้ะบ่แม่นดอกสีขาว นี่เนาะถ้ามันยาวแหละมันก็สิแข็งถ้ามันแก่เขาก็เด็ดขึ้นมาสูงจังหน่อยเนาะเบิ่งชัดๆเนาะค่ะเนาะลักษณะใบนี้ คือมันไอคิดว่า มันมีแค่ตัวนี้แหละ มันบ่คือไผ่นะ แค่คือผักเสี้ยนจักหน่อยแต่ว่าใบคนละอย่างกันเลย อันนี้ไอแค่เด็ดไปเราก่อนนะแตกยอดหลายเลยแห้งเด็ดแห้งงามผักป่านะกำลังเกิดผักป่าเนี่ยมันเก็บม่วนคือมันดังเปาะเปาะเปาะฝั่งผุ่นนะแห้งไล่แต่อายขี้คานย่างเข้าหัวมันไกลนี่พี่น้องจ๋าคือไอ้บอกเด้อจ้ะเด้อถ้าที่แบบว่ายอดแตกออกมาแบบนี้แล้วมันจะบ่มีขนเลย มีแต่ก็บ่หลายจ้ะมีไม่เยอะ แต่อันใดที่เป็นกกอ่อนๆแบบนี้นะขนบ่อึดบ่ยากอีหลีตามบอกตามใบนี่ลักษณะสิแตกต่างชนิดเดียวกันได้จะ Lampsane คือกันเนาะอันนี้คือที่เกิดใหม่ๆเกิดใหม่ๆมันสิเป็นใบแบบนี้เนาะพี่น้องเกิดใหม่ๆนี่สิเป็นแบบนี้เลยจ้ะกกมันบ่ได้เป็นแบบกลมเลยจ้ะเป็นกลมกลมเหลี่ยมๆบ่ได้กลมมนนะเหลี่ยมๆแบบนี้อันนี้คือที่เพิ่งเกิดพี่น้องจะเป็นแบบนี้อันนี้คือที่เพิ่นป่งยอดขึ้นมาสูงแล้ว ตรงนี้มันก็สิเป็นเรียบๆแบบนี้เลยขนก็บ่ค่อยหลายชนิดเดียวกันจ้ะเป็นชนิดเดียวกันเนาะกินได้ทั้งสองนะจ๊ะอันนี้เอาไปลวกหรือไปเฮ็ดซุปไปแกงแซ่บอันนี้ถ้าพี่น้องอยากคั้นส้มนี่ตัวน้อยๆนี่ไปคั้นส้มก็แซ่บแต่อีหลีก็คือแล้วแต่ว่าเขาสิเฮ็ดอะไรเนาะห้องครัวอายแล้วแล้วจ้ะเหลือแค่หลังคาอายก็สิโคนออกมาแล้วเปิดนี้ ตามหาผักเสี้ยนกับผักกับกระเทียมป่า <laughs> สามสี่โคกเลยยังบ่พออยู่ สุกแล้วพี่น้อง พอแล้วจ้ะ นี่ก็เป็นผักลวก ผักลวกจ้ะ ผักเสี้ยนลวก ผักเสี้ยนฝรั่งเศส สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋ามากินข้าวนำอายเดี๋ยวจะได้ข้าวเหลือจากเมื่อวาน อุ่นใส่ติ๊บเลย ขี้ข้าน แปะใส่น้ำร้อน ปิดฝากิน นิสัยไม่ดี อันนี้เป็นผักจ้ะ ผักเสี้ยนฝรั่ง Lampsane เนาะ ผักเสี้ยนฝรั่งเศสว่าจะว่าไอ้ว่าผิด แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ เก็บกินยามนี้หลายแฮงมา จวด อืม ผัดบะแซ่บแซ่บ อืม ตำคือบ้านเขาคือขนาดตำหัวผักอันนี้จ้ะ เนี่ย แซ่บบ่หึน สาระเนี่ยแม่นบ่ฮะ อืม <laughs> หลายคนบอกว่าเจ้าคือกินข้าวคำน้อยแท้ ไอ้กินข้าวไอ้บ่มักกินข้าวเด้อจ้ะ คือความจริงไอ้มักกินขนมจีนก๋วยเตี๋ยวพวกอย่างนี้กินได้อยู่แต่ นานๆกินเทื่อหนึ่ง ตอนแรกว่า สิต้มขนมจีน มีข้าว อยู่นี่นะข้าวเหลือนิดเดียวก็บ่กล้าทิ่ม อยู่บ้านเขายังว่า ข้าวเหลือไปเกลือไก่เนาะ อยู่ในแห้งก็ยังไปทอดเฮ็ดข้าวแตน คนบ่แซ่บไปแซ่บกินข้าวนำอายได้จ้ะ มีคนถามไปว่าอายคือใส่แต่เสื้อแขนยาว ตรงอายอยู่เนี่ย ค่อนข้างหนาว บ้านเมืองเขา ฮ้อนล่ะอันนี้ยังหนาวฝนตกกระดุอืม เขาเรียกว่า เกรคันที่ หมอกมันสิหลาย แปลกบ่มีเห็ด จักสิกินหรือบ่อามาก็ อืม บางคนสิว่ามันขมเลยจ้ะแต่ไอ้ว่ามันแซ่บ เพราะว่าไอ้กินขมหรือเปล่าเนาะ อืม เดี๋ยวพ่อใหญ่สิพาไปเลาะป่ามื้อนี้นะ อืม อันนี้ยังไม่หมด ยังไม่หมด แค่อันที่สามแล้ว ติดไกลมาก <laughs> คนมาติดตามมาเพิ่นบอกว่า เจ้าเบิ่งทรง ก็เป็นคนตลกตลกเนาะ บ่ได้ตลกดอกจ้ะ บ่เต็มเลย <laughs> บ่เต็มบาท เป็นคนบ่ค่อยซีเรียสปานใด แต่ว่าเป็นคนที่ บ่น้ำตาตื้น อืม ลงใส่ลงสีอันนี้เฮ็ดงานดีนะ ทีมเวิร์กยัดเข้าไปอ่ะเห็นบ่ อืม แครอทป่าบ่แม่นแครอทน้อยเอาผิด อืม ถ้าแกะกุ้งปุ๊บ เดี๋ยวยามไอ้ก็มา กับกลิ่นปลาร้าจ้ะ ออโตเมติกเลย เพิ่นมัก มักคืออายนี่แหละ แมงวันอยู่นี่นะ มักปลาแดก แบ่งกันกินอยู่ อายก็ย้านอายบ่อิ่ม ลาวก็ย้านลาวบ่อิ่ม บางเทื่อมาแย่งกันวุ่นวันวุ่นวันอยู่เสียงบิน อืม ให้มันยืนๆเนาะ อ่ะ นี่ <laughs> อร่อย
Cute the girl.
<laughs> You want to join with me?
No.
With my chicken feet? <laughs> อืม มีคนให้อายไปหากระเทียมป่ากับหอมป่า อ้ายยังบ่พอจ้ะ อ้ายก็ขี่รถไกลคือกันนะในการไปหาผักป่า มันบ่มี ผู้ใดที่ อยากให้ไอเบิ่งผักป่าให้ ส่งมาอยู่เพจสาวสกลคนมักกินเด้อจ้ะเด้อบ่ต้องกดติดตามก็ได้ส่งมาเลยเพราะว่าไอบ่ค่อยโพสต์จ้ะอืม แต่ถ้าผักอันใดไอบ่ฮู้ไอก็บ่ตอบนะจ๊ะเนาะเพราะคือไอบอกแล้วไอก็เรียนรู้พร้อมๆกันนั่นแหละ เราเรียนรู้ไปด้วยกัน อืม กินข้าวจักหน่อยเพราะว่า ถ้าไปย่างเขาบัดนี้มันสิเมื่อยนะ พอมีคาร์โบไฮเดรตมีแป้ง พี่น้องคงบอกเป็นอย่างอายคอยบ่ค่อยแนมกล้องเพราะว่าอายเอากล้องหลัง อายบ่เห็นนะ อืมอายก็แนมไปทั่วบรรยากาศ รอบๆ อืม อืมเดี๋ยวสิเว้าหยังให้ฟังเนาะ พี่น้องจ๋า อายเป็นคนที่มักเว้าเด้อจ้ะเด้อบางคนสิว่าเจ้ากินกินอย่างเดียวบ่ได้บ่เจ้าคือมักเว้าแต่อายมักเว้าจ้ะ เว้าอย่างเดียวบ่ได้บ่ เว้าอย่างเดียวบ่ได้ต้องเว้าไปนำกินไปนำอืม เพราะว่าจักก็เป็นหยังมันอ้าวมันสิเขิน แก้เขินด้วยการกิน อายสิเว้าเรื่อง ชีวิตที่ มี คนอิจฉาและริษยาเนาะคำว่าอิจฉาและริษยาเดี๋ยวอาสิมาว่าให้พี่น้องฟังเลยอิจฉาหรือ เขาก็ดิ อิจฉาและริษยานี่พี่น้อง เป็นคำที่ ใกล้เคียงกันมากแต่ความหมายคนละทวีปจ้ะ ผู้หนึ่งอยู่ชมพูทวีปผู้หนึ่งอยู่หิมาลัยความหมายของมันเดี๋ยวสิว่าให้พี่น้องฟัง ถ้ามีคนอิจฉาพี่น้องพี่น้องต้องภูมิใจนะ ถ้ามีคนอิจฉาโอ้คืออิจฉาชีวิตของน้องอายแท้อยู่ในโคกในดงเป็นธรรมชงธรรมชาติสามีดีครอบครัวก็ดีพี่น้องปลื้มปริ่มเลยคนคนนั้นน่ะ เขาจะมีความสุขนำเจ้าเขาจะหวังดีนำเจ้าเขาจะถึงอิจฉาเจ้าแต่ถ้าเมื่อหนึ่งมีคนริษยาเจ้าคนละอย่างเลยจ้ะ คำว่าริษยามันอาฆาตแค้นเนี่ยพี่น้อง แต่การที่สิมีคนริษยานี่เราต้องไปเฮ็ดหยังให้เขาหรือบางเทื่อเราบ่ได้ไปเฮ็ดหยังให้เขา เขาก็ขิวขิวก็ฮอดเกือบถึกจี้เออ อันนั้นมันก็เป็นเรื่องของเขาแต่อาจสิบอกว่าถ้าเรามีชีวิตที่ มีคนอิจฉา คือเขาหวังดีกับเราคือเขามักในตัวเราแต่มื้อหนึ่งถ้าเขาริษยาเจ้า อายสิเว้าเด้อประมาณล้านคนนี่มีคนริษยาเจ้าคนหนึ่งเพิ่นแบบนี้นะ แสดงว่าคนคนนั้นเขาบ่มักเจ้าจ้ะอืม เพราะว่าถ้าคนมักนี่มันสิบ่ริษยามันสิอิจฉา ให้พี่น้องเข้าใจว่าคำว่าอิจฉากับริษยาใกล้กันส่ำนี้ความหมายไกลกันแฮง เฮ็ดให้คนอิจฉาดีกว่าทำให้คนริษยาจ้ะ อ้ายคือว่าจั่งนั้น เพราะว่าอ้ายคิดว่า ก็ว่าแหละ ชีวิตของไอเน้นความสุขนะจ๊ะเนาะ ให้คนบอกว่าไอใช้ชีวิตแบบนี้มีความสุขและคนเกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้ที่ติดตามไอนะฮักแพงในตัวไอ ขอบคุณดีๆขอบคุณดีๆว่าซั่นขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อไอขอบคุณดีๆไอบ่คิดว่าการที่เป็นตัวตนของไอเว้าออกมามีสิมีคนฮัก คนแพงเจ้าของเพราะว่า ไอนี่เป็นคนหนึ่งที่ เฮ็ด YouTube นี่จากการที่เจ้าของมักหาของป่า ใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์อืม ของเจ้าของแล้วบัดนี้นะเฮาน่ะมาเว้าแหน่เตือนสติพี่น้องหั้นนะอย่าหลงระเริงกับเงินกับทองบัดนี้ ผลตอบรับบัดหลาย ดีใจจ้ะอีหลีเดะ ยิ้ม อืมอิมีคนแบบโอ๊ยอิจฉาน้องอายบัดนี้อายดีใจขอบคุณน้องอายที่ให้ความคิดนะ คือบางคนเพิ่นสิบอกว่าเจ้าอายุแค่สามสิบห้าปีความคิดเจ้าคือเป็นผู้ใหญ่แท้ อายสิบอกว่า อายน่ะมีแฟนแก่เนาะเพิ่นให้ความคิดของอายจ้ะเพิ่นให้ความคิด ให้แบบ ให้ไตร่ตรองในการใช้ชีวิตอย่าใช้ชีวิตฟุ่มเฟือยฟุ่มเฟือยนะคืออายบอกว่าพ่อใหญ่นี่เพิ่นก็เป็นคนหนึ่งที่แบบ บ่โฟกัสกับเงินกับทองบ่แม่นแบบว่าฉันมีเงินส่ำนี้ฉันซื้อรถเบนซ์ฉันมีเงินส่ำนี้ฉันซื้อนั่นนี่บ่จ้ะเพิ่นเป็นคนที่แบบว่า อันเอ่อชีวิตเพิ่นน่ะที่ผ่านมาเพิ่นเคยล้มจ้ะ อนาคตเพิ่นก็เลยบ่อยากล้มป๊าดกินตีนแค่ สามสี่ อันก็สิอิ่มละพี่น้องจ้ะเออเพราะว่าอายบ่อยากให้มันยาวอายสิรวมกับคลิปตัวที่อายไปเก็บผักนำหั้นนะ อืม ก็เลยมากินพาพี่น้องมากิน ผักอันนี้อันนี้ก็สิกินให้มันหมดดอกพี่น้องมันแซ่บจ้ะเออนั่นล่ะเบอร์อายถึงบอกพี่น้องจ้ะอืม บ่ว่าเรามีผัวเป็นคนไทยคน อิหยังก็อย่า เราสิได้เปรียบเพราะหยังบ่ผัวเราให้มันมันให้เราน่ะเก็บเงิน ฉะนั้นเอา ริบไปเทื่อละซาว สามสิบ สี่สิบริบไปโลดจ้ะริบที่นี่ก็คือ ยักยอก ผัวไผมาฟังนี่อย่าด่าอายเด้อ <laughs> เจ้าสอนให้เมียข้อย <laughs> ลักเงินลักทองบ่ยายนี่บ่บ่บ่อายเว้าให้ฟัง เพราะอิหยังรู้บ่ เราเฒ่ามาชีวิตคุมื้อนี่ มันบ่แน่นอนบ่คือสมัยพ่อแม่เราเพราะว่าโลกออนไลน์พี่น้องหาผัวง่ายเมียง่าย นัดมื้อนี้ อึบๆมื้ออื่นก็ได้ น้องๆไปหาพี่ได้ไหมรีสอร์ทตึ๊บๆๆไปอืม มันบ่แม่นคือแต่ก่อนแต่ก่อนนี่เพื่อสิได้ผัวนี่เจ้าจักปี เพื่อจะเขาสิตอบตกลงมักเจ้าอืมอีหลีเด้อ แล้วบัดนี้ ถ้าเป็นผู้หญิงผู้ชายมันไปแบบนี้ มันถิ่มภาระให้เราเด้อ ไม่ได้ทุกคนนะจ้าผู้ชายอย่าเพิ่งสั่งอ้ายเด้อ เป็นบางคน นั่นแหละจ้ะแล้วเขาบัดนี้เขาหางานง่ายได้งานก่อสร้างเขาก็เฮ็ดได้เป็นยามเขาเฮ็ดได้เราเฮ็ดงานหยังอายุห้าหกสิบอายถาม หางานยาก แม่บ้านก็บ่แม่นว่าเขาจะรับตลอด ฉะนั้น อิหยังที่แบบสิบสามบาทอย่าดูถูกเงินบาทสองบาท เปิดบัญชีของเจ้าของอย่าไปให้มันมารวมนำเรา อย่างน้อยมื้อนึงเนาะทิมหามันนี่มีอะไรมาสี่สองสามหมื่น เขาก็ยังไปได้พี่น้องจ๋าอืม อย่าด่าเขาเด้อผู้ชาย <laughs> เรื่องจริง อืม แซ่บ มากินผัก กินหญ้าให้เบิ่งอืม ที่ไปรักแหนผู้เดียว มาสิยาว แซ่บจ้ะ กินกันนัวหัวกระมวน ไปก่อนเด้อจ้ะเด้อ ปิดท้ายหอม มันตัวหาเลยเนี่ยมันบอกว่าหอม แต่หาไปบอกกับผู้อื่นมันคือเหม็นซะเนาะพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ไอเสมอมานะคะเด้อขอบคุณค่ะ